สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสแกนด้วย camScanner แบบหลายหน้านะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกแตะไปที่แอป camScanner นะครับ เปิดแอปขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นแตะไปที่รูปกล้องนะครับ เพื่อจะสแกนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับสังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีเมนูนะครับ ถ้าเราเลือกรายการเดียวเนี่ยก็คือสแกนได้หน้าเดียวนะครับ ถ้าเราอยากสแกนหลายๆหน้านะครับ ให้เลื่อนตรงนี้มาที่กลุ่มแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็แตะไปที่รูปวงกลมนะครับ เพื่อเริ่มสแกนนะครับ เราก็นะครับเล็งไปที่กระดาษของเราแบบนี้ แล้วก็กดชัตเตอร์หนึ่งครั้ง เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับ สังเกตมันจะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ สังเกตมันขึ้นเลขหนึ่งวงกลมแดงๆนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกหน้าที่สองครับ ไปคำสั่งที่เราต้องการจะสแกนนะครับ ไปหน้าที่สองเสร็จเราก็ถ่ายแชะเลยนะครับ สแกนเลยแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีหน้าที่สามเราก็เปิดไปหน้าที่สามแบบนี้นี่นะครับ ก็สแกนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เอากี่หน้าก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อครบพอใจแล้วนะครับ เราก็แตะไปที่ตรงเลขสามนะครับ ตัวอย่างนี้มีสามหน้านะครับ แล้วก็แตะไปเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเริ่มครับแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือหน้าหนึ่งนะครับหนึ่งนี่คือหน้าสองนะครับสองทับสาม สามทับสามนี่คือหน้าสามนะครับ จากนั้นเราก็นะครับตั้งชื่อด้านบนนะครับ camScanner ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยกดปุ่มยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกบันทึกตามปกตินั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการสแกนแบบหลายหน้านะครับ ด้วย camScanner ครับ สวัสดีครับ